สุดยอดฝีมือ เปิด5นักแสดงชายเบอร์ใหญ่ เล่นร้ายจนคนเกลียดทั้งประเทศ ไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ท้าทายฝีมือมาหมดแล้ว รวมไปถึงบทร้ายก็ถือว่าเป็นบทที่เอาคนดูอยู่หมัดแต่งานนี้จะมีนักแสดงชายเบอร์ใหญ่คนไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 เอ็กปิยะ มาแรงอย่างมากในตอนนี้สำหรับซีรีส์วายเรื่อง KinnPorsche The Series ที่ก็มีอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนนั้นพูดถึงไม่น้อยสำหรับบทบาทของคุณกันมาเฟียรุ่นใหญ่ที่รับบทโดยหนุ่มเอ็กปิยะ ที่ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่มีมิติและหลายขั้นสุด เพราะด้วยอำนาจไร้ความปราณีและยังถ่ายทอดให้เห็นถึงบทบาทของพ่อที่สร้างความรุนแรงในครอบครัว เป็นเหตุให้ตัวละครนี้ถูกแฟนๆซีรีส์หมายหัวเยอะที่สุด ซึ่งเราก็ต้องยกความดีความชอบให้กับหนุ่มเอ็กเพราะด้วยฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยมและเล่นสุดเข้าถึงอารมณ์จนคนดูอินอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ อันดับ 4 เต๋าสมชาย ดาวร้ายแห่งวงการบันเทิงที่ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับหนุ่มเต๋าสมชาย ที่ไม่ว่าจะเล่นร้ายในเรื่องไหนก็ทำได้ดีอย่างมาก และเรื่องที่ยังอยู่ในภาพจำของใครหลายๆคนก็คงจะเป็นเรื่องร่าละครสะท้อนสังคมกับบทบาทของแป๊วหัวหน้าแก๊งอันธพาลที่สร้างความเจ็บปวดให้กับสองแม่ลูกอย่างสาหัสแต่กฎหมายนั้นกลับไม่ยุติธรรม ซึ่งบทบาทนี้หนุ่มเต๋าเล่นได้ร้ายแบบขั้นสุด และก็ทำให้คนได้เห็นถึงศักยภาพการแสดงของเขาอย่างมากเลยทีเดียว อันดับ 3 ชายชาตโยดม นักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนของวงการ ที่เราต้องปรบมือให้รัวๆเพราะหนุ่มชายนั้นก็เล่นมาแล้วทุกบทบาทตั้งแต่เข้าวงการมา และบทบาทที่หลายคนชื่นชอบอีกหนึ่งบทบาท ก็คือการรับบทร้ายที่แบบว่าฟาดฟันได้ทุกเรื่อง อย่างเรื่องเลือดมังกร กับบทบาทของเสี่ยเล้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังสถานการณ์ด้านมืด เป็นฝีมือของเขาคนนี้ล้วนๆจนงานนี้เจ้าตัวถึงกับมาออกปากว่างานนี้ร้ายเกินคำบรรยายจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้ชมละครเรื่องนี้ถือว่าพลาดมากๆเพราะหนุ่มชายทำได้ดีและถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกเรื่องของเขาเลยนั่นเอง อันดับ 2 แซมยุรนันท์พระเอกในตำนานที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงครองใจแฟนๆมาได้ตลอด แม้ตอนนี้จะได้รับบทบาทเป็นคุณพ่อแล้ว แต่ฝีมือการแสดงก็ไม่เคยลดลงเลย เพราะแต่ละเรื่องที่ได้รับบทบาทก็ท้าทายอย่างมาก อย่างในละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว ที่เจ้าตัวนั้นรับบทเป็นชมทวัฒน์พ่อที่ไม่ชอบให้ลูกนั้นเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ จนทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นภายในครอบครัว ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มแซมก็ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม แถมยังฝากฝีมือไว้อีกเรื่องกับเรื่องเกมปรารถนาที่ก็ร้ายสุดขั้วเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าหนุ่มแซมนั้นเป็นที่สุดของนักแสดงที่ยอดเยี่ยมแล้วจริงๆ อันดับ 1 มนตรีเจนอักษร นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ต้องยกให้เป็นที่ 1 เรื่องการแสดงที่เข้าถึงบทบาทอย่างถึงที่สุดสำหรับมนตรีเจนอักษรที่ไม่ว่าจะรับบทร้ายในเรื่องไหนก็สุดทุกตัวละครจริงๆ อย่างละครที่ถูกพูดถึงมาตลอดกับเรื่องกลิ่นกาสลอง ในบทบาทของนายแควนมั่นพ่อผู้ที่รักลูกไม่เท่ากัน จนเกิดเรื่องราวที่ร้ายแรงขึ้นอย่างมากมาย แล้วก็กลับมาอีกครั้งในบทบาทของพ่อกับความคิดชายเป็นใหญ่ในเรื่องสร้างเสน่หา ในตัวละครก้องเกียรติที่เล่นได้ดี จนคนดูนั้นโกรธทั้งประเทศ บอกได้เลยว่านักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้มากฝีมือจริงๆค่ะ